พึงบอกความบริสุทธิ์ข้าพเจ้าจะประกาศซึ่งพระวินัย พวกเราที่มีอยู่ทั้งหมดจงฟังจงใส่ใจซึ่งการประกาศพระวินัยนี้ให้สำเร็จประโยชน์ผู้ใดหากมีอาบัติผู้นั้นก็พึงเปิดเผยเสียเมื่ออาบัติไม่มีก็พึงนิ่งอยู่ก็เพราะความเป็นผู้นิ่งนั่นเองข้าพเจ้าจะทราบว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ก็การสวดประกาศให้ได้ยินในที่ประชุมนี้มีกำหนด3ครั้งเป็นเหมือนถูกถามตอบเฉพาะองค์เฉพาะองค์ก็ภิกษุใดเมื่อสวดประกาศจบครั้งที่3ระลึกถึงอาบัติได้อยู่ไม่ยอมเปิดเผยอาบัติที่มีอยู่เป็นอันว่าเธอได้โกหกแล้วท่านทั้งหลายการโกหกทั้งที่รู้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเป็นธรรมที่ทำอันตรายเพราะฉะนั้นภิกษุล่วงละเมิดแล้วระลึกได้หวังความบริสุทธิ์พึงเปิดเผยอาบัติที่มีอยู่ เพราะเมื่อเปิดเผยอาบัติแล้วความสบายย่อมมีแก่เธอการละเมิดที่ทำให้ขาดจากความเป็นภิกษุ4ข้อคือ1ภิกษุใดถึงพร้อมด้วยการเข้ามาศึกษาในธรรมเนียมเลี้ยงชีพของภิกษุทั้งหลายแล้วยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้ประกาศความเป็นคฤหัสถ์ถ้าไปร่วมเพศโดยที่สุดแม้กับสัตว์เดรัจฉาน <coughs> ก็เป็นอันขาดจากความเป็นภิกษุอยู่ร่วมกับหมู่ภิกษุไม่ได้2ภิกษุใดถือเอาทรัพย์เป็นเจ้าของไม่ได้ให้ด้วยส่วนแห่งความเป็นขโมยจากบ้านหรือจากป่าก็ตามพระราชาทั้งหลายจับโจรได้แล้วฆ่าเสียบ้างคุมขังไว้บ้างเล่นหนีเสียบ้างโดยบทโทษว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นคนขโมยเพราะถือเอาทรัพย์เป็นเจ้าของไม่ได้เห็นปานใดภิกษุถือเอาทรัพย์เป็นเจ้าของไม่ได้ให้เห็นปานนั้นก็เป็นอันขาดจากความเป็นภิกษุแล้วอยู่ร่วมกับหมู่ภิกษุไม่ได้3ภิกษุใดจงใจฆ่ามนุษย์ให้ถึงตายหรือแสวงหาเครื่องมือที่จะฆ่ามนุษย์นั้นหรือบรรยายและชักชวนเกี่ยวกับการตายว่านี่นายผู้เป็นชายมีประโยชน์อะไรแก่ท่านด้วยชีวิตอันชั่วนี้ท่านตายเสียดีกว่ามีชีวิตอยู่เธอมีจิตจดจ่ออยากให้ตายอย่างนี้บรรยายและชักชวนเกี่ยวกับการตายโดยหลายรูปแบบก็เป็นอันขาดจากความเป็นภิกษุอยู่ร่วมกับหมู่ภิกษุไม่ได้
สี่ ภิกษุใด
4 ภิกษุใดไม่รู้จริงกับบทความรู้และความเห็นอันยอดเยี่ยมของมนุษย์น้อมเข้ามาใส่ตัวเองว่าข้าพเจ้ารู้อย่างนั้นข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ในขณะที่กล่าวจบแล้วนั้นจะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามก็เป็นอันขาดจากความเป็นภิกษุอยู่ร่วมกับหมู่ภิกษุไม่ได้ถึงแม้จะมุ่งความหมดจดให้พ้นโทษแล้วกล่าวอย่างนี้ว่านี่ท่านข้าพเจ้าไม่รู้ได้กล่าวรู้ข้าพเจ้าไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดเล่นๆโกหกเปล่าๆเว้นแม้แต่เขาจะไปคิดว่าตัวรู้อย่างยอดเยี่ยมท่านทั้งหลายการละเมิดที่ทำให้ขาดจากความเป็นภิกษุสี่ข้อเหล่านี้ข้าพเจ้าประกาศไปแล้วภิกษุละเมิดข้อใดข้อหนึ่งไปแล้วย่อมอยู่ร่วมกับหมู่ภิกษุไม่ได้เหมือนอย่างแต่ก่อนขาดจากความเป็นภิกษุแล้วข้าพเจ้าถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามแม้ครั้งที่สองท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามแม้ครั้งที่สามท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วในข้อเหล่านั้นเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าส่งความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ท่านทั้งหลายการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ13ข้อคือ1ภิกษุใดปล่อยน้ำอสุจิเป็นไปด้วยความจงใจเว้นแม้แต่ฝันเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ2ภิกษุใดกำหนัดและมีจิตแปรปรวนถึงความเคล้าคลึงด้วยกายกับผู้หญิงจับมือหรือจับช่องผมก็ตามรูปคลำอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ3ภิกษุใดกำหนัดและมีจิตแปรปรวนพูดร่วมกันผู้หญิงด้วยวาจาชั่วหยาบเหมือนชายหนุ่มพูดกับหญิงสาวด้วยวาจาพาดพิงถึงการร่วมเพศเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ4ภิกษุใดกำหนัดและมีจิตแปรปรวนกล่าวคุณแห่งการบำเรอตนด้วยการร่วมเพศกับผู้หญิงด้วยถ้อยคำว่าน้องหญิงหญิงใดบำเรอผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีธรรมดีงามเช่นเราด้วยการร่วมเพศนั้นเป็นยอดแห่งการบำเรอทั้งหลายเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ5ภิกษุใดเป็นพ่อสื่อคือบอกความประสงค์ของชายแก่หญิงหรือบอกความประสงค์ของหญิงแก่ชายก็ตามในความเป็นเมียหรือในความเป็นชู้ก็ตามโดยที่สุดแม้บอกแก่หญิงโสเภณีอันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ 6 ภิกษุใดจะทำกุฏิอันหาเจ้าของไม่ได้เฉพาะตนเองด้วยการขอเอาเองพึงทำให้ประมาณอันทำกุฏินี้คือโดยยาว12 คืบโดยกว้าง7 คืบโดยวัดรอบภายในด้วยคืบประสุคตพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชารอบหากภิกษุให้ทำกุฏิด้วยการขอเอาเองในที่มีผู้จองไว้อันหาชารอบไม่ได้โดยไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่หรือทำให้ล่วงประมาณนั้นไปเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ7 ภิกษุใดจะทำวิหารใหญ่อันมีเจ้าของเฉพาะตนเองพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชารอบหากภิกษุให้ทำวิหารใหญ่ในที่มีผู้จองไว้อันหาชารอบไม่ได้โดยไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่เป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ8 ภิกษุใดขัดใจโกรธแค้นตามกำจัดภิกษุด้วยบัตรปาราชิกโดยไม่มีเหตุด้วยหมายว่าทำอย่างไรเราจะกำจัดให้เคลื่อนจากปรมาจารย์นี้ได้ในขณะที่กล่าวจบแล้วนั้นจะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องหาเหตุไม่ได้และภิกษุยืนยันประกอบความโกรธแค้นเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ9 ภิกษุใดขัดใจโกรธแค้นยกเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงข้ออ้างตามกำจัดภิกษุด้วยบัตรปาราชิกด้วยหมายว่าทำอย่างไรเราจะกำจัดให้เคลื่อนจากปรมาจารย์นี้ได้ในขณะที่กล่าวจบแล้วนั้นจะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งบางแห่งเธอถือพอเป็นข้ออ้างและภิกษุยืนยันประกอบความโกรธแค้นเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ4 ภิกษุใดพยายามแล้วพยายามอีกเพื่อทำลายหมู่ภิกษุผู้พร้อมเพรียงหรือถือเรื่องอันเป็นเหตุให้แตกกันยืนยันอยู่ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้พยายามแล้วพยายามอีกเพื่อทำลายหมู่ภิกษุผู้พร้อมเพรียงหรืออย่าได้ถือเรื่องอันเป็นเหตุให้แตกกันยืนยันอยู่ขอท่านจงพร้อมเพรียงด้วยหมู่ภิกษุเพราะว่าหมู่ภิกษุผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกันไม่วิวาทกันฟังพระวินัยร่วมกันย่อมอยู่ผาสุขและภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งเพื่อสละการกระทำนั้นเสียหากเธอถูกสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งอยู่สละการกระทำนั้นเสียสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ11 มีภิกษุประพฤติตามผู้พูดเข้ากันของภิกษุนั้น1 รูปบ้าง2 รูปบ้าง3 รูปบ้างเธอเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าขอผู้ท่านอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรต่อภิกษุนั้นภิกษุนั้นกล่าวถูกธรรมด้วยภิกษุนั้นกล่าวถูกวินัยด้วยภิกษุนั้นถือความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้ากล่าวด้วยเธอรู้ใจของพวกข้าพเจ้าจึงกล่าวคำที่เธอกล่าวนั้นย่อมถูกใจไม่แก่พวกข้าพเจ้า ภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุนั้นกล่าวไม่ถูกธรรมด้วยภิกษุนั้นกล่าวไม่ถูกวินัยด้วยความทำลายหมู่ภิกษุอย่าได้ชอบใจไม่แก่พวกท่านขอใจของพวกท่านจงพร้อมเพรียงด้วยหมู่ภิกษุเพราะว่าหมู่ภิกษุผู้พร้อมเพรียงกันปรองดองกันไม่วิวาทกันฟังพระวินัยร่วมกันย่อมอยู่ผาสุขและภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งเพื่อสละการกระทำนั้นเสียหากเธอเหล่านั้นถูกสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งอยู่สละการกระทำนั้นเสียสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอเหล่านั้นไม่สละเสียเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ12 ภิกษุใดเป็นผู้หมิ่นสันดานแห่งคนว่ายากอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่ถูกทางธรรมในสิกขาบททั้งหลายอันเนื่องอยู่ในพระวินัยทำตนให้เป็นผู้อันใครๆว่ากล่าวไม่ได้ด้วยกล่าวโต้ว่าขอพวกท่านอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรต่อเราเป็นคำดีหรือคำชั่วก็ตามแม้เราก็จะไม่กล่าวคำอะไรอะไร ต่อพวกท่านเหมือนกันเป็นคำดีหรือคำชั่วก็ตามขอพวกท่านจงเว้นจากการว่ากล่าวเราเสียภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้ทำตนให้เป็นผู้อันใครๆว่ากล่าวไม่ได้ขอท่านจงทำตนให้เขาว่ากล่าวได้แม้ท่านก็จงว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรมแม้ภิกษุทั้งหลายก็จะว่ากล่าวท่านโดยชอบธรรมเพราะบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้าเจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้คือได้ว่ากล่าวซึ่งกันและกันด้วยการเตือนกันและกันให้ออกจากการละเมิด และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งเพื่อให้สละการกระทำนั้นเสียหากเธอถูกสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งอยู่สละการกระทำนั้นเสียสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ13ภิกษุใดเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือตำบลก็ตามแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่แล้วเป็นผู้ประจบชาวบ้านมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของเธอนั้นเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและชาวบ้านทั้งหลายที่เธอทำให้เสื่อมศรัทธาแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านเป็นผู้ประจบชาวบ้านมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านนั้นเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและชาวบ้านทั้งหลายที่ท่านทำให้เสื่อมศรัทธาแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยท่านจงหลีกไปเสียจากวันนี้ท่านอย่าอยู่ในที่นี้อีก และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่าพวกภิกษุทั้งหลายถึงความพอใจด้วยถึงความขัดเคืองด้วยถึงความหลงด้วยถึงความกลัวด้วยย่อมขับไล่ภิกษุบางรูปย่อมไม่ขับไล่ภิกษุบางรูปเพราะเหตุแห่งการละเมิดเช่นเดียวกันภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายไม่ได้ถึงความพอใจไม่ได้ถึงความขัดเคืองไม่ได้ถึงความหลงไม่ได้ถึงความกลัวท่านเองเป็นผู้ประจบชาวบ้านมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านนั้นเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและชาวบ้านทั้งหลายที่ท่านทำให้เสื่อมศรัทธาแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยท่านจงหลีกไปเสียจากวันนี้ท่านอย่าอยู่ในที่นี้อีก และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งเพื่อสละการกระทำนั้นเสียหากเธอถูกสวดประกาศห้ามจนกว่าจะครบ3 ครั้งอยู่สละการกระทำนั้นเสียสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่สละเสียเป็นการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษท่านทั้งหลายการละเมิดที่หมู่ภิกษุจำต้องลงโทษ13 ข้อเหล่านี้ให้ถือว่าละเมิดตั้งแต่และทำ9 ข้อให้ถือว่าละเมิดต่อเมื่อภิกษุสวดประกาศครบ3 ครั้ง4 ข้อภิกษุละเมิดข้อใดข้อหนึ่งไปแล้วรู้อยู่ปกปิดไว้เส้นวันเพียงเท่าใดภิกษุนั้นถึงจะไม่ต้องการก็จำต้องอยู่ในเขตที่หมู่ภิกษุกำหนดไว้ให้ครบตามวันที่ปกปิดไว้นั้น ภิกษุอยู่ในเขตที่หมู่ภิกษุกำหนดให้ครบตามวันที่ปกปิดไว้แล้วพึงประพฤติให้หมู่ภิกษุไว้วางใจเกินขึ้นไปอีก6 วัน 6 คืนภิกษุได้ประพฤติให้หมู่ภิกษุไว้วางใจเกินขึ้นไปอีก6 วัน 6 คืนแล้วหมู่ภิกษุไม่ต่ำกว่า20 รูปจะมีอยู่ในเขตใดหมู่ภิกษุนั้นพึงเรียกเธอเข้าหมู่นั้นเขตนั้นหากหมู่ภิกษุไม่ครบ20 รูปขาดแม้1 รูป เรียกภิกษุนั้นเข้าหมู่ภิกษุนั้นถือว่ายังเข้าหมู่ไม่ได้และภิกษุทั้งหลายที่ทำการในเรื่องนั้นเป็นอันพระพุทธเจ้าทรงติเตียนแล้วนี่เป็นความประพฤติถูกต้องในเรื่องนั้น ข้าพเจ้าถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามแม้ครั้งที่สองท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามแม้ครั้งที่สามท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วในข้อเหล่านั้นเหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าส่งความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้